สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้จะพามาพบคันนี้เลยนะคะ เป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยที่ใครๆก็ถามหากันเยอะมากๆเลยนะคะ ในงานไม่ได้ไปโชว์นะคะ แต่ว่ามีรับจองมาหลายคันเช่นกันนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็น ห้า speed นะคะ หรือว่า ห้า เกียร์นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะสำหรับใครที่จะไปแต่งสายออฟโรดนะคะ หรือจะไปแต่งทรงไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ ราคาจับต้องได้ที่ลุงบอกนะคะ ดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ หรือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังดีเลยนะคะ ช่วงนี้ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าเนาะ อันนี้ก็คือรถเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าที่เรียกอยากจะได้ตัวเตี้ย เพราะว่าปกติลุงจะรีวิวตัวสูงใช่ไหมคะ แล้วก็รถแต่งนะคะ อันนี้เอาแบบเดิมๆให้ไปเลยนะคะ มาดูด้านหน้าเลยค่ะ ไฟยังเป็นแบบนี้นะคะ ไฟไส้ไฟหลอดแบบนี้นะคะ เป็นฮาโลเจนแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็มีไฟ อ่า ตรงนี้เป็นสีส้มนะคะ ไฟกระพริบนะไฟฉุกเฉินนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็จะมีไฟหรี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ เราก็จะให้มาเป็นตัว Next Gen สองพันยี่สิบสอง นี่แหละเนาะ เป็นโลโก้สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ตัดขอบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับรังผึ้งรังใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีแค่ครึ่งหนึ่งเนาะ ยังแตกต่างกับตัว เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับ เอ็กซ์ แอล Plus นะ หน้า หน้าเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็สมรรถนะเครื่องยนต์ก็ สองจุดศูนย์ เหมือนกันเลยนะคะอ่า ด้านล่างนะคะ ก็จะตรงนี้เติม เพิ่มไฟตัดหมอกเข้ามาได้นะคะ หน้าเดิมเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตรงนี้ก็จะเว้าตรงกลางให้เหมือนกันเลยค่ะ แต่ลูกค้าสามารถซื้อชุดแต่งเพิ่มได้อย่างเช่นชุดฮอกนะคะ ชุดวายนะคะ เข้ามาครอบได้นะ เพิ่มความหล่อได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตะแกรงระบายความร้อนนั่นเอง รังผึ้งตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเองนะคะ มาค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นอย่างที่บอกไปเลยเนาะ เส้นสายที่มีความคมชัดขึ้นจากเดิมนะคะ ด้วยความ Next Gen สองพันยี่สิบสอง นะคะ เขาตีโป่งให้มันกว้างฐานล้อกว้างขึ้นอีก ห้า มิลนั่นค่ะนะคะทำให้ตัวรถดูใหญ่ขึ้นมิติกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อเทียบกับตัวเดิมนะคะ รู้เลยว่าหล่อขึ้นนะคะ แล้วก็สมรรถนะดีขึ้นแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์จาก สองจุดศูนย์ ตอน เออ สองจุดสอง ตอนนี้เหลือ สองจุดศูนย์ นะคะทำให้หลายๆอย่างดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงล่างด้วยนะคะล้อนะคะจะเป็นล้อกระทะแบบนี้เลยนะคะ ขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้า นะคะ ทับ เจ็ดสิบ นะคะ เดี๋ยวให้ดู อ่า นี่ สองหนึ่งห้า ทับ เจ็ดสิบ นะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ช่วงล่างก็จะเป็น twin tube อย่างที่บอกไปเลยนะคะ twin tube เหมือนเดิมเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะเป็นดิสเบรก ข้างหลังจะเป็นดรัมเบรกนะคะ ช่วยในการบรรทุกของหนักได้ด้วยนะคะ ล้อกระทะสามารถเปลี่ยนเป็นแม็ก ขอบ สิบแปด หรือว่าขอบ ยี่สิบ ตามที่ชอบได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือเน้นซื้อออกไปใช้งานนะคะ หรือว่าใครอยากแต่งก็แต่งตามที่ลุงบอกได้เลยนะคะ ยกสองนิ้วก็หล่อเลยนะคะ แล้วก็ตัว ซุ้มล้อนะคะ คิ้วด้านข้างตรงนี้ค่ะ จะเป็นขนาด สาม นิ้วนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัวรถจะมีให้เลือก สาม สีนะคะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์แล้วก็แต่ว่าตรงนี้คือสามารถใส่ซุ้มล้อเพิ่มได้นะคะ อันนี้แนะนำนะให้เห็นภาพนะคะ ใส่ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วปักหมุดก็ได้หล่อมากนะคะอ่ะด้านข้างนิดนึงก่อนเนาะเป็นสัญลักษณ์ด้านข้างก็เป็นแสดงว่าเทอร์โบเดี่ยวนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้พร้อมกับช่องระบายความร้อนนะคะ กระจกเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะรถทุกสีก็กระจกสีนี้แหละเนาะแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่เป็นเส้นอ่ายาวๆแบบนี้เป็น แอล อี ดี นะคะ กระจกเหมือนกันเลยนะคะ ตัดขอบบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะอ่ะ ตัวนี้อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคะ แต่ลูกค้าสามารถติดตั้งบันไดเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ ทั้งของ Hamer หรือว่า Outlander นะคะ หรือว่ามียี่ห้อที่ถูกใจก็บอกมาได้เลยนะคะ อย่าติดแบบไหนนะคะ เบ้ามือจับจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แต่ใส่ครอบเข้ามานะคะ ให้หล่อได้นะคะ กันรอยได้นะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ แถมให้เป็นเซรามิกนะคะ สาม เอ็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สามารถเลือกบานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ หรือว่าเอามืดกว่านี้ก็คือ แปดสิบ นั่นเองเนาะอ่าเรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ จะเป็นตัว curve ตัวรถนะคะ ที่สามารถใส่สติกเกอร์เพิ่มเติมได้นะคะ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแวะมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวรถนะคะ นี่ก็น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กิโลกรัมนั่นเองนะคะ ในที่คือเขาเขาแจ้งว่า ห้า ที่นั่งนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าคนตัวเล็กก็อาจจะนั่งได้มากกว่านี้นะคะ หน้าสองหลังสามเนาะกำลังดีเลยนะคะ ไปค่ะ ด้านท้ายนะคะ กระบะท้ายนะคะ อันนี้ถ้ากุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ สามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปควานหาในรถแล้วว่าเปิดตรงไหนกดตรงไหนเนาะ อันนี้เติมดีเซลนะคะ บี ยี่สิบ เติมได้ บี เจ็ด เติมได้นะคะ ขอบตรงนี้นะคะ เป็นขอบกระบะนะคะ ยังไม่ได้ใส่ liner เข้ามาเลยนะคะ แต่มีให้ทุกคันนะคะ มาจากโรงงานตรงนี้นะคะ สามารถเปิดนะคะ เปิดช่องตรงนี้นะคะ ใส่พวกอ่าเดี๋ยวนะคะ roll bar นะคะ หรือว่า sport bar ขึ้นเข้ามาได้เลย จริงๆ ตรงนี้ใช้ตัวเครื่องมือเปิดจะง่ายนะคะ เดี๋ยวนะ เปิดให้เห็นภาพนิดนึงอ่ะตรงนี้จะเป็นช่องนะคะ เราใส่ sport bar หรือ roll bar Outlander เข้ามานะคะ บางทีก็เป็นแขนสั้นนะคะ ก็ใส่ถึงช่องนี้ ถ้าเป็นแขนยาวก็ใส่ได้ถึงท้ายเลยนะคะ มีทั้งหมด หก ช่องรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายก็จะเป็นช่องอวางของสำหรับพี่ช่างนะคะ อันนี้ใส่ง่ายนะคะ ไม่ต้องเจาะตัวรถแล้วนะคะ เขามีช่องมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากนะคะ จะใส่ roll bar เพิ่ม sport bar เพิ่มกันนะคะ แล้วแต่คนที่ชอบเลยนะคะ อ่าส่วนด้านหลังก็จะเป็นโช้คอัพกับเชสซีแยกตัวออกจากกันมานะคะ เรียบร้อย อ่ะเหมือนกันเลยนะคะ แต่ในรุ่นนี้นะคะยังไม่มีการอ่าตัวเขาเรียกบันไดด้านท้ายให้นะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ส่วนมากนะคะ รุ่นนี้ลูกค้านิยมใส่กันชนท้ายเพิ่มเข้ามาพร้อมกับกั้นมันจะยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งอ่าตอนนี้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่มีก็ได้นะตรงบันไดตรงนี้ เพราะว่าเวลาใส่กันชนท้ายตัวยาวๆมาค่ะ มันเหยียบตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ ก็ยังเป็นไฟหลอดไฟไส้เหมือนเดิมเลยนะคะฮาโลเจนนะคะนี่ แต่สามารถใส่เพิ่มได้นะ ตอนนี้เรามีไฟ แอล อี ดี มาขายแล้วนะคะ <laughs> พร้อมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เซลล์พร้อมขายทุกอย่างนะคะ ไม่ได้ขายแต่รถนะคะ ชุดแต่งเราก็ขายนะ อ่าฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายก็จะเป็นปั๊ม Ranger ลงไปแบบนี้ตรงรุ่นเลยนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ในตัว Next Gen สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย แต่ใส่อะคริลิกนะคะ หรือสติกเกอร์เพิ่มเติมได้นะคะ โลโก้ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามอ่ะ รุ่นนี้มีไฟเบรกดวงที่สามแล้วนะ Amazing มาก <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ดูกระบะท้ายนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ด้วยตัวฐานล้อที่มีความกว้างขึ้นนะคะ ตัวเห็นตัวซุ้มล้อของเราไหมคะนี่นะคะ มันจะเล็กนะคะ มันจะนิดเดียวเองข้างในนะคะทำให้ตัวกระบะของเรากว้างนะคะ แล้วก็ อ่าพื้นที่อะค่ะ ความลึกก็ลึกมากเลยนะคะบรรทุกได้เยอะมากๆเลยนะคะ พร้อมกับห่วงเนี่ยค่ะ พอใส่ลายกระบะ liner เข้ามาเราจะเว้นห่วงให้นะคะ ไว้ลากจูงนะคะ ฝาท้ายก็แข็งแรงทนทานมากนะคะ พร้อมกับไม้บรรทัดเนาะเอาไว้ใช้งานได้จริง ๆนะคะ ฝาท้ายนะคะจะยังไม่ใช่ผ่อนแรงนะคะ ยังจะเป็นแบบออกแรงนิดนึงแต่แต่ว่าติดโช้คอัพเพิ่มได้นะคะ เป็นโช้ค จี ที Pro นะคะ เพิ่มเงินนิดเดียวนะคะ ได้แบบผ่อนแรงไปเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นยางอะไหล่เนาะพร้อมไฟส่งป้ายทะเบียนนะคะ แนะนำให้ติดกันชนท้ายที่เป็น เหล็กนะคะ ของ Outlander หล่อมากเลยนะคะ ใส่เข้ามาแล้วเดี๋ยวลุงมีคลิปนะคะ ที่แต่งเสร็จแล้วมาให้ดูด้วย เดี๋ยวพาแวะชมด้านหน้านิดนึงนะคะ กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ แบบไขมือแบบนี้หมุนหมุนหมุนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะปลดล็อกรถได้นะคะ แล้วก็ล็อกรถได้เป็นแบบรีโมทนะคะ แต่ว่ายังข้างในก็ยังเป็นไขนะอ่ะพาดูห้องโดยสารนิดนึงนะคะ เบาะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ กว้างมากๆเลยอ่ะเข้าไปดูเลยนะคะ อ่านั่งได้หัวไม่ติดเข่าไม่ติดนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าต่อเลยนะคะ ด้านหน้าก็ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้เหมือนกันเลยนะคะเบาะยังเป็นเบาะผ้าได้นะคะ เวลาปรับก็ปรับได้ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ยังไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะเพราะว่าเป็นตัวเตี้ยนะคะเนาะนี่เบาะสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะเดิมที่มาจากโรงงานจะจะเป็นสีแบบนี้เลย สี two-tone แหละเนาะเทาดำแบบนี้เออนะคะ พวงมาลัยก็แบบนี้เลยนะคะ มีหน้าจอให้เหมือนกันเลยนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ แบบดิจิตอลนะนี่นะคะ เป็นภาษาไทยด้วย จอกลางนะคะ จะเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะคะ Sync โฟร์ เอ Android Auto นั่นเองนะคะ เกียร์เป็น ห้า speed นะคะอ่าแล้วก็เบรกมือนะคะ คันโยกแบบนี้เลยนะคะ ยกขึ้นยกลงเนาะช่องวางแก้วนะคะ หน้าจออย่างที่ลุงบอกไปนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็โหลด Ford Pass มาใช้งานผ่านมือถือได้อีกด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อยสำหรับภายในนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะคะ กับราคา เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ มีให้เลือก สาม สีนะคะ ขาวดำบลอนด์นั่นเองนะคะ ถูกใจสีไหนก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆนะคะ พร้อมแต่งหรือว่าโปรดาวน์น้อย ผ่อนสบายดอกเบี้ยถูกก็มีนะคะ วันนี้ลุงฝากช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า เก้า ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ